เพิ่งทำบ่อกบนะคะ ตั้งแต่วันที่สิบ กรกฎาคม
อันนี้สิบเอ็ด
ได้อาทิตย์อาทิตย์ อะไรล่ะ นี่ ย่าจับมาได้แล้ว <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NONG BEER นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ กันที่สวนจอมทองนะคะ อยู่ บ่อบ่อกบ
Wow.
เดี๋ยวเราจะเข้าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูกันนะ เดี๋ยว แค่ทางเข้าก็ลำบากละ นี่ กว้างมาก เนี่ยนะคะทุกคน ย่าหนูเลี้ยงกบนะคะ บ่อใหญ่มาก แม่ อันนี้คือกบน้อย ลูกลูกกบ นะคะทุกคน ที่สิเห็นตัวมันเหรอ
มันก็เชื่ออยู่เลย ประมาณตัวละบาท
ซื้อมา
วันที่สิบเอ็ด
ซื้อมาตัวละหนึ่งบาท
วันที่สิบเอ็ด
ตัวกบกบหน่อยมีมีจักตัว
หกร้อย หกร้อย
ร้อยตัว
หกร้อยตัว
หกร้อยตัว
มาวันนี้ มาแต่วันที่สิบเอ็ดเดี๋ยวเจ้าเมือง
จับมา มัน เมื่อทัน นี่นะคะทุกคนอยากจะจับ อยากจะจับกบได้มาให้ทุกคนดู มันคือแบบ มันกระโดดไปเร็วมาก
ใหญ่ใหญ่ ก่อนร่วมเหมือนกันเลย
ก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่ นี่ ย่าเพิ่งทำบ่อกบนะคะ ตั้งแต่วันที่สิบ กรกฎาคม
อันนี้สิบเอ็ด
ได้อาทิตย์อาทิตย์ อะไรล่ะ นี่ ย่าจับมาได้แล้ว
สิบเอ็ดแต่วันที่สิบเอ็ดมื้อนี้ยังเหลือแปดมื้อบ่ได้
แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งวะ
เออที่ต้อง แปดมื้อเก้ามื้อประมาณนี้นี่ดิ
แต่ว่ากบกบ
รุ่นนี้ ตัวเล็ก
กบตัวกบตัวเล็ก กบตัวเล็กได้ ได้มาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด
ตัวละหนึ่งบาท
ซื้อมาตัวละหนึ่งบาทกบกบตัวใหญ่ได้มาวันที่สิบนะคะ นี่ทุกคนได้ยินเสียง ได้ ได้ยินเสียงรถรถอีอี รถรถเครื่องเครื่องสูบน้ำค่ะ ปูปูสูบน้ำมาให้กบ น้ำแห้งแล้ว นี่หัวหัวอาหารหัวอาหารกบ ตัวเล็กก็จะกิน กินเม็ดน้อยหน่อย จะพาทุกคนไปดูตัวใหญ่กันนะคะ เบิ่งตัวใหญ่
ลูกลูกออดออดออด
นี่ มีลูกออสด้วยทุกคน ลูกกบแบบตัวน้อยๆแบบ น้อยๆแบบน้อยๆแบบเบบี เบบีมาก
ขายราคาหนึ่งบาทแล้วตัวละหนึ่งบาท
ตัวเล็กมาก
ตัวละหนึ่งบาท
อันนี้ขายตัวละหนึ่งบาทแล้วถ้าได้ขาย <laughs> นี่เข้าไปแล้วนะคะทุกคน
ลูกออดกำลังดี
ลูกออสได้แล้ว ได้แล้ว แม่พี่ให้เบิ่งก็ได้
อาหารแม่มัน
แต่นี่นะคะทุกคน ลูกออส
ลูกออด
<laughs> เออ ลูก ลูกออสแม่เอามาจากตัวมัน
ซื้อมาเป็นกิโล
ลูกออสจะขายเป็นกิโล
ซื้อมาเป็นกิโล
ซื้อซื้อมา
ซื้อลูกออสมา
ซื้อมาเป็นกิโล
โลละ
กิโลละ กิโลละจักบาท
ร้อยแปด
กิโลละร้อยแปดสิบนะคะ
ซื้อมาร้อยแปดสิบ
ทุกคน ได้จักตัวมัน
บ่ได้นับเลยเนาะ
<laughs>
หลายอยู่เก้ากิโลเก้ากิโลสิบกิโลกับพันแปดพันแปดเก้าโลสิบโล
เก้าโลสิบโลพันแปด
ตัวหน่อยตัวหน่อยเนี่ยมันตัดหางเนี่ย
นะ เออ
ตัดหางมัน
เริ่มใหญ่ละ
ตัดหางมันนี่เข้าไปนี่คือลูกออดแล้วเราพอจะปล่อยน้ำลง
ดูดิ
น้ำ
นี่ ปูปล่อยน้ำมาแล้วนะคะทุกคน ทุกคนเห็นไหม ปล่อยน้ำมาให้กบตัวใหญ่นะคะทุกคน นี่มันก็จะไหล ไหลไปตามคลองคลองน้ำแบบนี้ ก็จะไหลมาหาบ่อกบ บ่อกบตัวใหญ่ ไก่
ต้องเป็นออก
เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูกบตัวกบตัวกบตัวใหญ่
นี่เขาเป็นแต่สองเลย
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ
นี่อยู่ทางเป็นออก
นี่ กบตัวใหญ่ไหมมีแต่ตัวเกาะ
พันเอ็ดพันหนึ่งร้อย
กบตัวใหญ่มีหนึ่ง พันเอ็ดตัวพันหนึ่งร้อยตัวนะคะทุกคน ก็เยอะ ดูตัวใหญ่ อันนี้ย่าหนูเพิ่งทำบ่อนะคะ คือทำบ่อแบบกว้างมาก <laughs> ดูมันเต้น กระโดดไปแล้ว กบใหญ่ก็จะกินอาหารเม็ดใหญ่หน่อย นะคะ แม่เฮ็ดจักไรนี่พื้นที่เลี้ยงกบเนี่ย
ไร่หนึ่ง ไร่หนึ่งแต่ว่าบ่ทันเต็ม
พื้นที่ พื้นที่เลี้ยงกบไร่หนึ่งไร่แต่ว่ายังไม่ยังไม่เต็ม
ยังบ่เต็มยังบ่เต็มพื้นที่
ขยาย เดี๋ยวให้มัน
สิขยาย
เริ่มโตเริ่มมีลูกเยอะๆก็จะเริ่มขยาย ออกอีกนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนบ่อบ่อกบ บ่อกบของย่า แม่ แม่ ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจำได้อยู่บ่
อื ม เอาบาโลด
เอาเลยเหรอ
บาโลดเจ้าของนั่นแหละว่า
ฝากฝากทุกคนกดไลค์
เออ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
กด subscribe เหรอเนี่ย
แบบกด subscribe ด้วย
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งด้วย
บ๊ายบาย